คุณพ่อหนูเพิ่งจะเสียหนูขออนุญาตเป่าข่าวๆ จะข้าว จะนิดนึงนะคะอันนี้เป็นชีวิตจริงของหนูเป็นเรื่องจริงของหนูเนาะเมื่อตอน ค่ะ ขอโทษค่ะ หนูได้สูญเสียคุณพ่อตอนวันที่17 ธันวาที่ผ่านมา ค่ะ ตามัวตาบ่เห็นหุงน่ะนะหนูก็เลยเอากาแฟ มาส่งให้เพิ่นกินผู้เฒ่าบางคนผู้เฒ่าก็ว่าเป็นโรคความดันเบาหวานก็ว่ากินบ่ได้ยายกินไม่ได้ยายไม่เคยกินกาแฟเพิ่นว่าหนูก็เลยว่า กาแฟอันนี้มันเป็นกาแฟสมุนไพรอันนี้คนเฒ่าคนแก่ก็กินได้กินหมดกินได้หมดนะคะแม้กระทั่งแม่หนูเองนะคะคุณแม่หนูตอนนี้ก็ป่วยเป็นโรคตับนะคะค่ะคุณหมอบอกว่าให้ทำใจกับคุณแม่ป่วยเป็นโรคตับแต่ปรากฏว่าหนูเอากาแฟให้คุณแม่กินทุกวันนี้คุณแม่หนูเดินแข็งแรงทำงานช่วยเหลือตัวเองทำกับข้าวกับปลากินเองได้จากที่คุณแม่ใช้แพมเพิร์สเป็นผู้นั้นก็มาซื้อผู้นี้ก็มาซื้อ แม้กระทั่ง ค่ะ แม้กระทั่ง ค่ะญาติพี่น้องก็เดี๋ยวนี้กินก็ดีขึ้นค่ะน้องสาวหนูเองก็ดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือกินกาแฟ ก็มีรายได้กันนะคะ ค่ะ ลืมหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรมีแต่ร้องไห้ <laughs> ค่ะเนาะทีนี้เอาเข้าเรื่องกันดีกว่า เข้าเรื่องกันดีกว่าทีนี้เนาะท่านวิทยากร ปรบมือปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนอย่างเป็นทางการผมมนต์สารอินสมานครับผมตรงนี้ครับที่มาตรงนี้ก็คือเป็น MC นำพาทุกท่านเข้างานในวันนี้ดีไหมครับ ใครถูกชวนมา ใครถูกหลอกมามีไหม มีอยู่บ่ บ่มีแม่นบ่ครับ ครับผมนั่นแหละ ตัวผมเองครับผมเนาะ ก็เป็น MC ดำเนินรายการครับผมในวันนี้ และก็อยากให้ทุกท่านครับผมเนาะ ซอยกันเนี่ยจักหน่อยได้บ่ เวลาเข้ามาแล้ว ขอให้นั่งขึ้นมาทั้งเทิงเนี่ยครับ เพราะว่าหยัง อย่าปล่อยให้แข้วมันวองครับผม เดี๋ยวมันสิหย่ำบักเขือบ่ได้นะ บักแข้งมันสิหลุดออกเด้ แข้ววองเนาะ ครับผม เชิญทุกท่านครับผมเนาะ เลื่อนขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับ ครับผม คนเก่งครับ คนเก่ง ผู้ใดเก่งผู้นั้นล่ะครับ เลื่อนเลย ครับผมนั่นล่ะ ครับผม แต่ว่าวันนี้เนาะ ก็ทักทายกันสักก่อนดีบ่ ก่อนที่เข้าเนื้อหาเนื้อเรื่องครับผม และตรงนี้ก็ผมก็ยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวท่านที่มาเปิดงานเนาะครับผม ตรงนี้ผมก็เพิ่งมาถึงครับผม ขี่รถมาแต่อุบลครับผม ไปอ้อมพุ้น เข้าสังขะบ่ แล้วก็อ้อม <laughs> บ่เคยรู้จักทางครับผมนั่นล่ะ <laughs> ขี่อ้อมโลกอยู่ว่านี่ โอ้ย มันคือไกลแท้ว่าซั่นดอกว่า ก็เลยว่ามาแล้วก็มาซอยเพิ่นครับผมเนาะ ตรงนี้ครับผม แล้วก็มาให้ทุกท่านครับผมได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของบริษัท <laughs> ครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว แต่ว่าถ้าท่านไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะ ตรงนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านให้มาใช้สถานที่เนาะ ตรงนี้สำหรับทุกท่านครับผม สถานที่ตรงนี้ครับผม เป็นสถานที่ที่เนาะ ให้ทุกท่านครับผมได้ฮู้เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าต่างๆ ครับผมเนาะ ของบริษัท Rich Infinity 999 วันนี้เนาะ ตัวผมเองครับผมเนาะ ก็ต้องขอวันนี้เปิดงานเนาะ อย่างเป็นทางการครับผม ตัวผมเองครับผมก็จะได้เชิญครับผมว่าวิทยากรทุกๆ ท่านที่มาในวันนี้ พร้อมจะมาเว้าสู่ให้ฟังดีบ่ มาเว้าให้ฟังดีบ่ครับ ก็ให้ทุกๆ คนครับผม มื้อนี้เป็นน้ำที่ว่าเต็มแก้ว เพราะว่าหยัง คันซั่นมันสิล้นเด้ คันเติมไปอีก แม่นอยู่บ่ ครับผมเนาะ คันแม่นว่าเติมบักสองซาวมันก็สิล้นเด้ มันสิเอียงข้างเดียวนะ ครับผม เดินหน้าสามก็จะถอยหลังสองแม่นบ่ บ้านกูอยู่ไสวะ สิว่าเด้ ครับผม ตรงนี้ครับผมเนาะ ครับ ครับผมครับ ตรงนี้ครับผมก็ต้องมาแล้วครับผมเนาะ ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ท่านมาให้เกียรตินะครับ เป็นเกียรติในงานครับผมวันนี้ แล้วก็มาเปิดครับผม งานในวันนี้ครับผม ก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับ ท่านรองนายกครับ ณัฐพงษ์ สายแก้วครับผม ปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ ท่านมาเปิดงานให้ครับผม เรียนเชิญครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยเห็น ทีมงานนะครับของ พี่น้องชาวบ้านพระแก้วนะครับมารวมตัวนะครับในเรื่องของ งานอย่างนี้นะครับก็เป็นน่าจะเป็นงานแรกนะที่องค์การบริหาร ส่วนตำบลพระแก้วนะครับได้ ใช้สถานที่ขององค์การบริหาร นะครับห้องประชุมวันนี้นะครับ ก็เรียนนะครับท่านอาจารย์ทองจันทร์บุตรดา และพร้อมทั้ง คณะ นะครับบริษัท Rich Infinity 99 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนะครับที่ทางคุณ จันทราภูหอมนะครับได้ มาติดต่อนะครับใช้สถานที่ของห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้ว จริงๆแล้วนะครับทางห้องประชุมนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ใช้ ห้องประชุมเก่านะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะอยู่ในระหว่างที่ทำเสนอโครงการปรับปรุงแก้ไข ห้องประชุมให้มันดีขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับก็ เป็นการเปิดโครงการสุขภาพ ครั้งที่1นะครับด้วยสมุนไพร Rich Infinity 999 นะครับโดยการเปลี่ยน ที่จ่ายย้ายที่ซื้อ นะครับเปลี่ยน กิจวัตรในการกิจการส่งเสริมสุขภาพและมีรายได้ ให้คนในท้องถิ่นนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ดีต่อสุขภาพและเพิ่มรายได้ หนึ่งช่องทางนะครับในวันนี้ ได้ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ มารับฟังนะครับเปิดใจ รับฟังดูนะครับเป็น โครงการที่ดีนะครับเพื่อ เพิ่มรายได้และก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพของพวกเรานะครับถ้าท่านเปิดใจนะฟังดูแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดูถ้ามันดีนะครับตอบโจทย์ท่าน ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะที่จะได้ส่งเสริม นะครับรายได้ให้กับพวกเรานะครับท่านที่ โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับพวกเราจะใช้อยู่แล้วนะครับอาหารเสริมประเภทพวกกาแฟพวกนี้ เราใช้เป็นประจำผมเชื่อว่า 70-80% นะครับที่ใช้ นะครับเพียงแต่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเท่านั้นเองนะครับวันนี้มีโอกาสที่ดีของทุกท่านนะครับที่มานะครับก็รับฟังดูนะครับถ้ามันดีนะครับตอบโจทย์ท่านนะครับเพื่อสุขภาพก็น่าสนใจนะครับก็ ขอให้ ทุกท่านนะครับได้เปิดนะครับคือทำตัวให้ว่างทำ อะไรทำแก้วให้ว่างนิดหนึ่งนะครับรับฟังดู นะครับ ก็จะมีประโยชน์กับตัวเองนะครับอันไหนที่มันดีก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์และพร้อมทั้งคณะทุกท่านนะครับที่ นะครับมา ส่งเสริมนะครับในเรื่องของ การโครงการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับในวันนี้นะครับของบริษัท Rich Infinity 999 นะครับวันนี้นะครับก็ขอให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับวัตถุตามประสงค์นะครับทุกท่านนะจงโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
เราจะมี ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Reed Infinity 999 ของเรามอบให้นะครับเพื่อเป็นของกำนันครับผมตรงนี้เนาะครับผมไม่ได้ให้จากซันต้านะครับ บริษัทครับครับ เอาของเราด้วยนะครับไม่ใช่ โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากอันนี้ก็มาเป็นเรื่องของเราครับผมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท Reed Infinity 999 ดีไหมครับ ครับผมปรบมือครับปรบมือ ขอเสียงแน่ปรบมือดังๆครับผมอยู่บ้านบริเฮ็ดแนวนี่เลย <laughs> อยู่บ้านผมเป็นนางปรบมืออยู่ใต้ตารางบ้านนี่เขาว่าบ้าเลย <laughs> ครับผมเนาะวันนี้เนาะท่านก็ครับผมมา จากบริษัทเลยนะครับผมวันนี้มาให้คำแนะนำท่านครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับโอเคเนาะนะครับเขาบอกว่านะครับวันนี้ก็โชคดีนะครับที่ได้เดินทางเป็นเลขานะครับเลขาผมไม่ดูเรื่องอะไรนะครับดูเรื่องกระทรวงการเงินอย่างเดียวดีไหม นะครับตบมือให้ครับเลขาผมหน่อยนะครับคุณอมราอุตานุเคราะห์ครับผม ท่านจะชอบเปิดดูนะครับในช่วงตีหนึ่งเงินมันจะเข้าดีไหม ชอบลุกขึ้นมาเยี่ยวช่วงตีหนึ่งนะครับนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนทุกท่านว่าดีไหม ถ้าเราได้บ้างเอาไหม นะครับไหนใครจะเอาขอมือหน่อย โอ้โหตบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับเนาะนะครับวันนี้ โอเคเนาะนะครับวันนี้นะครับโครงการของเราเนาะโครงการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแล้วมันมีเงินเข้ากระเป๋าเราด้วยทุกท่านว่าดีไหม เอาผมถามอย่างนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก่อนเริ่มนะครับที่นี่นะครับเราคุยความจริงกันดีไหม ทุกอย่างเปิดอกคุยกันเลยดีไหมครับ ผมขอถามหน่อยว่าที่นี่ใครรวยแล้วขอมือหน่อย อ้าว ยังไม่มีใครรวยสักคนเลยบอกที่นี่
มีแต่คนจนครับ
ใช่ไหมมีไหม ยังไม่มีเลยเหรอ นะครับไหน นะครับ วันนี้นะครับใครคิดว่าตัวเองนะครับยังไม่รวยบ้างขอมือหน่อยที่ยังไม่รวยนะ โอ้โหเยอะมากตบมือให้กับทุกท่านด้วย รวยแล้วเนาะนะครับทีนี้ทุกท่านครับถือว่าท่านโชคดีมากวันนี้นะครับทุกท่านจะมาทราบเรื่องราวที่เราจะพลิกชีวิตและมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ากระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางทุกท่านว่าดีไหม
ดี
นะครับถ้าแปรงฟันแล้วก็ซักผ้าแล้วมันมีเงินเข้าอีกหนึ่งช่องทางทุกท่านว่าดีไหม ดีไหมครับ เนาะวันนี้นะครับก็แนะนำให้รู้จักนะครับก็คือนี่คือสัญลักษณ์ของบริษัทนะครับนี่เลข8นอนที่ผมชอบมากเลยนะสัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่า Infinity ถ้ารวยแล้วรวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยทุกท่านว่าดีไหม นะครับเจ้าของบริษัทนี่นะครับท่านประธานสมศักดิ์บุญรัตน์นะครับท่านประสบความสำเร็จจากอาชีพเครือข่ายรับรายได้มากกว่า100 ล้านดีไหมแบบนี้ นะครับเนาะนะครับตรงนี้คือปฏิทานนะครับบอกว่าความสำเร็จและชื่อเสียงเกียรติคุณทั้งความเป็นอยู่นะครับที่จะเกิดขึ้นณโอกาสต่อจากนี้ไปนะครับล้วนมาจากความทุ่มเทและความตั้งใจของบริษัทนะครับแล้วบนพื้นฐานนะครับการดำเนินธุรกิจตามแนวที่ถูกต้องและก้าวเดินไปด้วยกันอย่างความภาคภูมิใจแบบนี้ดีไหมครับ นะครับมาดูนะครับนี่คือหน้าตาของท่านประธานบริษัทนะครับนี่นะครับท่านเป็นคนเพชรบุรีบ้านหลังนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับอันนี้นะครับหลังนี้อยู่ที่เพชรบุรีนะครับบ้านเกิดของท่านหลังนี้ซื้อไว้นะครับเอาไว้พักผ่อนที่เชียงใหม่หลังนี้ นะครับซื้อไว้ที่30 ล้านนะครับแล้วก็หลังนี้ท่านเองก็สร้างให้พ่อกับแม่อยู่นะครับที่เพชรบุรีนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็เอาไว้ซื้อกับข้าวที่ตลาดดีไหมครับ แล้วท่านใช้รถสีดำในวิ่งงานทั้งหมดนี้ท่านได้มานะครับรวมรายได้ทั้งหมดนะครับ100 กว่าล้านบาทตบมือให้ท่านด้วยครับผม นะฮะวันนี้นะครับถ้าคนได้เงินเป็น100 ล้านแล้วมาพาเราไปทำงานด้วยเนี่ยทุกท่านว่าดีไหม นะครับ วันนี้ทุกท่านครับนะฮะมาดูในส่วนนี้นะครับ นี่คือส่วนที่สำคัญเขาเรียกว่าใบอนุญาตและใบประกอบการที่ถูกต้องนะครับ ท่านต้องดูส่วนนี้ให้ถูกนะครับ ถ้าบริษัทไหนที่จดแล้วก็ผิดเนี่ยเนาะไม่ต้องยากนะครับ วันนี้อินเทอร์เน็ตเขาตรวจสอบได้ถูกต้องไหมครับ นะฮะถ้าผมมาพูดที่นี่แล้วมันไม่ได้มีใบอนุญาตแบบนี้ ท่านสามารถแจ้งตำรวจได้เลยดีไหมแบบนี้ เราต้องพูดความถูกต้องกันดีไหมครับ นะครับ บริษัท A ก็มีใบอนุญาตครบแล้วก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้โครงการของเรานะครับที่พูดมาเมื่อกี้เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ แล้วมีเงินอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะนะครับ ทีนี้ทุกท่านครับ การที่เราจะมี รายได้นะครับ ตัวไหนครับอาจารย์นะครับ การที่เราจะมีรายได้ทุกท่านครับ คนเราเนี่ยจะรวยจะจนเนี่ยเขาดูกันตรงไหน ทุกท่านทราบไหม รวยหรือจนเขาดูกันตรงไหน ทุกท่านทราบไหมไหนใครตอบได้ เดี๋ยวฟังผมก่อนแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ ทุกท่านอย่าเพิ่งคุยกัน <laughs> นะครับ มีอะไรเรื่องคุยกันเนาะ <laughs> นะอ่ะนิดนึงนะครับ รวยหรือจนเขาดูกันตรงไหนครับ ทราบไม่ทราบ รวยหรือจนก็ต้องดูอาชีพที่เราทำใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่อาชีพที่ไม่รวย เราก็ไม่รวยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ถ้าเราจะรวยเนี่ยเราก็ต้องมีอาชีพที่รวยก่อนถูกต้องไหมครับ นะฮะวันนี้ทุกท่านมาดูตรงนี้นะครับ ผมเองก็อยู่ด้วยความฝันนะ ถ้าผมไม่มีความฝันผมคงมาที่นี่ไม่ได้ ใครเคยฝันบ้าง วันที่15นี่ใครเคยฝันขอมือหน่อย ใครเคยฝันบ้างเอาขอมือหน่อย เคยสมหวังไหม สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง ใช่ไม่ใช่นะครับ ผมเองก็มีความฝัน แต่ทีนี้ความฝันกับความจริงต่างกันไหมทุกท่านว่า ความจริงกับความฝันต่างกันไหมครับ
ต่างกัน
ฝันว่าอยากมีเงินสัก100 ล้านก็เคยฝันใช่ไม่ใช่
ใช่
เคยฝันอยากถูกหวย3ตัวก็เคยฝัน แต่เรื่องจริงมันได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหมครับนะฮะฝันอยากได้รถอยากได้บ้าน อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็อยากมีเงินเยอะๆใช่ไม่ใช่
ใช่
ใครเคยฝันบ้างขอมือหน่อย นะครับ ขอมือหน่อยนะครับ โอเคตบมือกับคุณพ่อด้วยนะครับเนาะ ทีนี้ฝันนะครับเขาบอกว่านะครับความฝันของคุณนะครับ สิ่งนี้คือคุณฝันอยู่หรือเปล่า อยากได้มีบ้านสักหนึ่งหลังนะครับ อยากมีอิสรภาพในเรื่องเวลาและเงิน เราไม่ต้องทำงานแล้วเงินมันเข้าทุกวันเนี่ยเคยคิดไหม แต่วันนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านว่าโอ้จะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับ นี่คือความฝันอยากมีบ้านหลังใหญ่อยากท่องเที่ยว